สวัสดีครับพ่อเอกนะครับวันนี้พ่อเอกก็
ไอ้หนึ่งว่าผมอู้ถูกเหรอ
มาเที่ยวนะฮะที่บ่อเมืองขอนนะครับ ก็มาดูนานาเขาตก ไนท์ฟิชชิ่ง กันนะครับ วันนี้ก็ ช่วงหัวค่ำปลาเล็กมันจะกวนนิดนึงนะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือปลาไม่ค่อยจะกวนแล้วนะครับ ก็มีนะฮะ คุณบี้นะครับ บี้หลิวดอกอ้อนะครับ ตอนนี้ก็คือได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ส่วนพี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งหลายๆท่านอาจจะรู้จักนะครับ ส่งน้ำแข็งแถวเชียงใหม่นะครับ แถวสันทรายนะฮะ เนี่ยฮะอันนึงครับ ทำหลุดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เบอร์เบอร์เลยครับ เสียดายครับตะกี้ ผมกำลังจะตักฮือครับเนี่ยรุด เขาว่าออนมาครับ ผมเห็น ผมก็บอกโหว่าออนมาออนนะครับ
มันแบบเติงมันแบบเติง
<laughs> มันบดเติงมา <laughs> ส่วนท่านนี้ครับ ฮะมีไอ้กุ้งนะฮะ
เจ้าบอแล้วครับ
อันนี้ไผ่เอ่ย
พี่สายครับ
หนี ไม่ใช่ว่าหนีเมียนะครับ เมียนอนอยู่ในรถครับ <laughs> ไม่ได้หนีเมียครับ เมียเมียนอนรออยู่ในรถนะครับ มัวเล่นพับจีก่อนนะครับ
บอกไงกะว่าประเดี๋ยวนี้หยังขายลูกกี้ไรกะ
<laughs> นะ ส่วนไอ้กุ้งนะครับ ไอ้กุ้งตอนนี้แตกแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ไอ้กุ้งยังได้
ตอนนี้ ไอ้กุ้งยังได้นะครับ แน่นอนครับ
ใช่ร้อย
ใส่เบอร์เบอร์ครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูเนาะใส่เบอร์เบอร์ครับ สนุกสนานนะครับ วันละแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับบอเมืองขอนนะครับ สนุกสนานนะฮะก็ สายบันเทิงนะครับ ใครที่อยากเข้ามาลองนะครับบ่มีเวลาตอนกลางวันนะฮะก็มาลองกันได้นะครับ ตีบอเมืองขอนนะครับ แถวใกล้ๆโรงเรียนเมืองขอน ถ้าไผ่หมูฮูจักเส้นทางนะครับ ก็คือคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้โทรถามได้นะครับ ก็ นะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่ อ่าเขาเรียกว่าอย่างอะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ของทางบอนะครับสำหรับใครต้องการเครื่องดื่มก็เข้าไปหาทางห้างได้เลยนะครับ Signature ครับ
ที่นี่คือลูกชิ้นทอดเอครับ
อ่า <laughs> อ่าอันเขาจะบอกค่อยโฆษณานะครับ แต่ลูกชิ้นลำแต่นะครับ <laughs> ครับสำหรับท่านใดนะครับ ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ นะฮะอาจจะมืดๆนะครับ สมมตินะครับ มันบ่ค่อยเห็นนะครับ เป็นตอนกลางคืนเนาะ กลางคืนนี่ป่าน้อยจะบ่ค่อยกวนนะครับ กวนแค่ช่วงหัวค่ำเนาะ สำหรับใครที่บ่มีเวลาในตอนกลางวันนะครับ ลองมาดูเนาะ สนุกสนานนะครับ หันอันนั้นก็บ่ต้องบอกเมียผมก็ได้ครับ ผม <laughs> ผมมาขายครัวครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองมาดูเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> พ่อเอกผมมีเวลาได้จมป่าวังนี้ <laughs> เมาขายลูกชิ้น <laughs> โอเคครับ